วันนี้นะครับ มาร่วมกันนะครับอีกสักครู่นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ชาวสหกรณ์ทุกๆสหกรณ์
อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ จิตตจิตตปริตัง ภะทันตุ จันโท มะณิโชติ อายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
นะคะให้แต่ละท่านนะคะได้พบปะแก่ชาวสหกรณ์จังหวัดสกลนคร
ที่ได้มาทอด กฐินสามัคคีใน
ของจังหวัดสกลนครเราก็จะ รวมตัวกันเพื่อที่จะเป็นเจ้าภาพสามัคคีนะครับ ซึ่งก็ดำเนินการติดต่อกันมา เกือบจะทั่วทุกอำเภอของจังหวัดสกลนครนะครับ และก็อำเภอพังโคนเราโชคดีที่รับ กฐินของคณะสหกรณ์เราไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ เป็นครั้งที่ 4 แล้วนะครับ ถือว่าเป็นสถิติสูงสุดนะครับของอำเภอต่างๆ ที่อยู่ในจังหวัดสกลนคร
เห็นเครือข่ายสหกรณ์มีการมาร่วมกิจกรรมกันนะคะทำบุญทอดกฐินสามัคคีนะคะร่วมกันซึ่งเป็นประเพณีวัฒนธรรมที่ดีที่พวกเราได้สืบสานกันมาทุกๆปีนะ